นักเรียนนักศึกษา วันนี้ ถือว่าเป็นวันแรกที่เราได้เจอกันนะครับ ในภาคเรียนที่หนึ่ง ทับสองห้าหกสามนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาเรียนวิชา เครือข่ายคอมพิวเตอร์เบื้องต้นนะครับ โดยผ่านระบบการเรียนการสอนแบบออนไลน์นะครับ วันนี้เราจะใช้ เว็บก็คือ ClassStart นะครับในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ ขั้นตอนแรกก็คือให้เราเนี่ย เปิดเบราว์เซอร์มานะครับ เปิดเบราว์เซอร์ เบราว์เซอร์อะไรก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Chrome หรือว่า Internet Explorer Safari นะครับ ทีนี้พอเวลาเราเปิดแล้วนะครับ ให้เราพิมพ์ ที่ ยู อาร์ แอล นะครับ พิมพ์คำว่า ดับเบิลยู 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 ดอท ซี แอล เอ เอส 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 ที เอ อาร์ ที ดอท โอ อาร์ จี นะครับ classstart ดอท โอ อาร์ จี แล้วก็กด Enter นะครับ กด Enter พอกด Enter แล้วให้นักศึกษาเนี่ย เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ มันจะมีคำว่า เริ่มต้นใช้งาน เข้าระบบ สมัครสมาชิกนะครับ ทีนี้ให้เราไปที่เข้าระบบนะครับ พอเข้าระบบเสร็จแล้ว ให้เราไปที่ ช่อง เข้าสู่ระบบเราก็ไปใส่อีเมลของตัวเองนะครับ อีเมลของตัวเอง อีเมลของตัวเอง ทีนี้ password ก็ใส่ password นะครับ อ่าพอเราเข้าเสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาดูที่ หน้าแรก มันก็จะมาเป็นแบบนี้นะครับ หน้าจอ มันจะมี บันทึกการเรียนข้อมูลของฉันสถานศึกษา วิชาที่ฉันเรียน วิชาที่ฉันสอน แล้วก็วิชาที่ฉันร่วมสอน ให้นักศึกษาเข้าไปที่ วิชาที่ฉันเรียนนะครับ วิชาที่ฉันเรียน คลิกเข้าไปนะครับ คลิกเข้าไป พวกเราก็จะเจอ รายวิชาที่เราเรียนนะครับ วิชาที่เราเรียนในวันนี้ก็คือเป็นวิชาเครือข่ายคอมพิวเตอร์เบื้องต้นนะครับ คลิกที่รายวิชานั้นๆ พอคลิกเสร็จแล้วนะครับ หน้าจอต่อไปก็คือจะเป็นเมนูต่างๆนะครับ มันจะเป็นหมวดหมู่เลยนะครับ ตั้งแต่ข้อมูลวิชาแผนการจัดการเรียนรู้ ข่าวประกาศเวลา อาจารย์เขาจะประกาศอะไร พวกเราก็สามารถเข้ามาดูในนี้นะครับ ว่าวันนี้มีแบบฝึกหัดอะไรหรือเปล่า มีการประกาศอะไรบ้างนะครับ ดูช่องนี้นะครับ ต่อไปก็เอกสารการสอนนะครับ ตรงนี้สำคัญนะครับ เอกสารการสอนก็คือพวก เนื้อหาต่างๆนะครับ ใบความรู้ต่างๆก็จะอยู่ในนี้นะครับ จะอยู่ในนี้ อ่าอันนี้อยู่ในนี้นะครับ แล้วก็ช่องต่อไปก็คือแบบฝึกหัดนะครับพอเวลา เราเรียนเสร็จแล้ว เราก็มาที่แบบฝึกหัดนะครับ หัดเอาไว้พวกเราทำแบบฝึกหัดนะครับ อ่าทีนี้ แบบทดสอบก็ เวลามันจะมีแบบทดสอบพวกเราก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับตรงนี้เป็นคะแนนเก็บ บางทีเวลาเราสอบเสร็จแล้วเราก็สามารถเข้ามาดูคะแนนเก็บของตัวเองได้นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูว่า รายวิชานี้เนี่ย เรียนแล้วได้อะไรบ้างนะครับได้อะไรบ้าง เรามาดูหน่วยที่หนึ่งนะครับหน่วยที่หนึ่ง หน่วยที่สองหน่วยที่สามเนี่ยมีทั้งหมดวิชานี้มีเจ็ดหน่วยนะครับมีเจ็ดหน่วย หน่วยที่หนึ่งก็คือเรื่องเกี่ยวกับ พื้นฐานระบบเครือข่ายนะครับพื้นฐานระบบเครือข่ายอันนี้คือหน่วยที่หนึ่งเราต้องเรียนรู้อะไรบ้าง เราก็สามารถเข้ามาดูนะครับ พื้นฐานระบบเครือข่ายเนี่ย จะบอกถึงเกี่ยวกับ เครือข่ายนี้คืออะไรมีความสำคัญมากน้อยแค่ไหนในชีวิตประจำวันของเรานะครับ มันจะมีตั้งแต่ องค์ประกอบของระบบเครือข่าย นะครับส่วนประกอบต่างๆนะครับเป็นวิดีโอนะครับ แล้วก็ ความรู้ เพิ่มเติมนะครับเราก็สามารถคลิกที่ ลิงก์นี้ได้เลยนะครับลิงก์นี้ได้เลย อันนี้คือความรู้ เพิ่มเติมเราก็สามารถมาอ่านนะครับ มาอ่าน หลักการทำงานประเภทของระบบเครือข่าย มี เลนมีเมนมีเวนนะครับ มีประโยชน์ต่างๆนะครับ ต่อไปก็พอเวลาเราอ่านดูคลิปเรียบร้อยตรงนี้ก็จะมีอีกบางทีก็จะมีใบความรู้นะครับจะมีใบความรู้ เราก็เปิดอ่านได้นะครับ เปิดอ่าน อ่าเวลาเราเปิดเสร็จแล้วก็มันก็จะออกมานะครับ อ่าอันนี้วิชาระบบเครือข่ายหน่วยที่หนึ่งนะครับเรามาดูหน่วยที่หนึ่งเนี่ย มันจะมีอะไรบ้างนะครับตรงนี้เวลาเราเปิดมันจะมีคำอธิบายรายวิชาอันนี้คือ กรอบ รายวิชาทั้งหมดว่า มีวัตถุประสงค์เพื่ออะไรเราเรียนวิชานี้เพื่ออะไรนะครับก็ให้พวกเราเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักการทำงานและองค์ประกอบของระบบเครือข่ายนะครับ ให้พวกเราเนี่ยสามารถ เลือกใช้อุปกรณ์แล้วก็การเชื่อมต่อระบบเครือข่ายเบื้องต้นได้นะครับ สามก็คือเรียนไปแล้วสามารถประยุกต์ใช้ในงานเครือข่ายหรือว่าในองค์กรหรือว่าที่บ้านได้ด้วยนะครับ เอาไว้ใช้ในชีวิตประจำวันได้ ต่อไป ที่สี่ก็คือเพื่อให้พวกเราเนี่ยมีคุณธรรม จริยธรรมและค่านิยมที่ดีในการใช้คอมพิวเตอร์นะครับ อันนี้จุดประสงค์รายวิชา เรียนไปแล้วพวกเราต้องได้นะครับ ต่อไปคำอธิบายรายวิชาก็คือมันจะมี อยู่หลายหัวข้อด้วยกันนะครับ ที่เราจะต้องเรียน นะครับ ทั้งหมดนี้เลย ก็คือตั้งแต่ศึกษาและปฏิบัติแสดงว่าเราต้องศึกษาแล้วก็ต้องมีการปฏิบัติด้วยนะครับ เกี่ยวกับหลักการทำงาน นะครับ หลักการทำงานและองค์ประกอบของระบบเครือข่าย อุปกรณ์ระบบเครือข่าย ประเภทของเครือข่ายอ่าเนี่ยครับ ประเภทของเครือข่ายมีกี่ประเภทเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ตัวกลางการเชื่อมต่อระบบเครือข่าย ก็คือเครือข่ายเนี่ยมันจะต้องมีการเชื่อมต่อนะครับ มีการเชื่อมต่อ แล้วก็โปรโตคอลคืออะไรนะครับอ่าโปรโตคอลด้วย แล้วก็รูปแบบการเชื่อมต่อ การติดตั้ง ระบบปฏิบัติการเครือข่ายนะครับ เนี่ยเราต้องเรียนหมดเลยนะครับ แล้วก็ใช้ ประใช้โปรแกรมประยุกต์และโปรแกรม Utility บนเครือข่าย ก็คือว่าในระบบเครือข่ายเนี่ยมันจะมีโปรแกรมอยู่นะครับ เพื่อที่จะเอามาควบคุมนะครับ หรือว่าจัดการในระบบเครือข่ายนะครับ อันนี้รายละเอียดต่างๆของหน่วยแล้วก็ ของ วิชานี้นะครับ ทั้งหมดเลยที่เราต้องเรียนในเทอมนี้นะครับ ต่อไปหน่วยที่หนึ่งนะครับ หน่วยที่หนึ่ง พื้นฐานของระบบเครือข่ายในหน่วยนี้ เราก็เรียนแค่ บอก องค์ประกอบพื้นฐานของระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ได้นะครับ อันนี้ก็คือที่เราต้องเรียน สอง สามารถ บอกมาตรฐานการเชื่อมต่อของระบบเครือข่ายได้ บอกมาตรฐาน สาม ก็คือสามารถบอกหมายเลข ไอ พี address ได้นะครับ เรียนหน่วยนี้แล้ว ต้องมีความรู้ทางด้าน เกี่ยวกับหมายเลข ไอ พี นะครับ ต่อไป ต้อง สามารถหรือว่าอธิบายเกี่ยวกับประโยชน์ของเครือข่ายคอมพิวเตอร์ได้นะครับ ต้องบอกประโยชน์ด้วย เพราะว่าเรียนระบบเครือข่ายแล้วมีประโยชน์ไหม มีประโยชน์ทางด้านอะไรบ้าง มีประโยชน์มากน้อยแค่ไหนนะครับ ต่อไป บทนี้ พวกเราจะต้องรู้เกี่ยวกับ เจตคติที่ดีในการเรียนเรื่องพื้นฐานระบบเครือข่าย แล้วก็ รักค่านิยมหลักสิบสองประการของไทยนะครับ อันนี้ในหน่วยนี้นะครับ ต่อไปก็ มาดูนะครับ ในบทนี้เขาจะแยกออกมานะครับ พื้นฐานของระบบเครือข่าย หนึ่งก็คือพื้นฐานเกี่ยวกับระบบเครือข่าย สองก็คือมาตรฐานการเชื่อมต่อระบบเครือข่าย สามก็คือหมายเลข ไอ พี address สี่ก็คือ ประโยชน์ของ ระบบเครือข่ายนะครับ ในบทนี้เราจะต้องเรียน หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่หัวข้อหลักใหญ่ๆนะครับ มิฉะนั้นก่อนที่เรา จะเรียนใน ครั้งต่อไปให้นักศึกษาทุกคนนะครับ ศึกษาดูก่อนนะครับ ศึกษาดูก่อน เพื่อที่จะให้ ในช่วงที่เราเรียนเนี่ย มีความรู้ หรือว่าจะทำให้เราเนี่ยเข้าใจได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ สำหรับวันนี้ก็ อาจารย์ก็อธิบายได้แค่นี้ก่อน แล้วก็มาพบกันใหม่ในคาบต่อไปครับ สวัสดีครับ